อัสสลามุอะลัยกุม สลามกันแล้วนะคะทุกคน วันนี้แม่ค้าจะมานับทุนกำไรที่ขายได้จากตลาดวันอาทิตย์หน้าปั๊ม ปตท. ควนหิน รวมทุนกำไรประมาณ 3 ถึง 4 หมื่นบาท แม่ค้าเริ่มมาขายตั้งแต่ตี 4 หัวรุ่ง และก็เลิกก่อนเที่ยง ถึงกับมีคนถามแม่ค้าว่าตลาดนัดนี่เปิดวันไหนมั่ง ตลาดนัดเปิดวันหัสกับวันอาทิตย์ ทุกคนนะ และก็ตอนนี้เจ้าของตลาดใจดี เปิดสถานที่ให้โอกาสชาวบ้านทำการค้าขายบริเวณพื้นที่รอบข้างปั๊ม หน้าเซเว่น ลานจอดรถ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มของทุกๆ วันเลย ติดต่อพี่เล็กผู้จัดการตลาดนัดได้โดยตรงเลยทุกคน ตลาดนัดหน้าปั๊ม ปตท. ควนหิน เป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน โตนทะเลสาบสงขลา พืชผักอาหาร สัตว์ป่าสัตว์น้ำ สัตว์ในทะเลสาบแปลกๆ ประหลาดๆ ยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมเลยนะทุกคนนะ ถึงกับบ้านเรารักรออยู่ กับบ้านเราพ่อแม่พี่น้องของเรารออยู่ทุกคน ถึงกับอย่าลืมนะ ปั๊ม ปตท. นี่เปิดวันหัสกับวันอาทิตย์ หจก. สงขลา ปิโตรเลียม ปั๊มน้ำมัน ปตท. ควนหิน อยู่กิโลเมตร 13 สาย 9 หาดใหญ่สงขลา ถนนกาญจนวานิช ปั๊ม ปตท. เปิดมา 50 ปีแล้ว เป็นปั๊มเก่าแก่ดั้งเดิมของคนสงขลาเราเลย เจ้าของปั๊มน่ารักใจดี เป็นอดีตทหารรักษาพระองค์ กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์บางเขน อดีตทหารผ่านศึกภูหินร่องกล้าปี 2514 ถึงกับ 2516 นักรบคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ และก็ที่สำคัญเป็นคนน่ารักและก็ใจดีเป็นกันเองมากๆ ทุกคน โอบอ้อมอารีค่ะ ช่วยเหลือกับพ่อแม่พี่น้องที่ตลาดนัดหน้าปั๊มเลยทุกคน ถึงกับอย่าลืมนะทุกคนนะ แม่ค้าอยากเชิญชวนนะ คนมาทำมาหากิน อย่ามัวแต่ขี้โม้แหลงหรอย ฟังกันนักการเมืองขี้หยกไปวันๆ นักการเมืองทั้งแก่และก็เด็ก หว่างนี้ขี้หยกทั้งเพเชื่อถือไม่ได้ทุกคน นิยมไทย ศรัทธาไทย เรียกใช้ปิโตรเลียมสิคะ